สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki ในเกม Sword Art Online Memory Defect นะครับผม วันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในช่วง รีทดลอง part ที่ ห้าสิบสาม นะครับ วันนี้ก็มีตู้ใหม่เข้ามานะครับผมสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือเป็นตู้ฮาโลวีนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับผม ตู้นี้มีชื่อว่า Dazzling Halloween Night นะครับผม part ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวละครมาใหม่นั่นก็คือ อาซึนะสายหอก แล้วก็โรเนียสายเลเปียนะครับ แล้วก็รุ่นพี่ลีน่านะผมสายมีด ตู้ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นธาตุดินนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เราไปดู skill สามของอาซึนะนะครับผม skill สามของอาซึนะนะครับ มีชื่อว่า ดีวิป ดีไวลิปทีสนะครับผม โอเค เมื่อใช้ก็จะเป็นการสร้าง barrier กัน damage หนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปก็เป็นของโรเนียนะครับผม ulti โรเนียนะครับ มีชื่อว่าบอมกิ้งอะไรวะพับกิ้งบอมทีกนะครับผม โอเคก็ เมื่อเมื่อใช้นะครับผมก็จะเป็นการ buff เอ ที เค ทั้งปาร์ตี้นะครับผมนั่นก็คือ buff buff โจมตีทั้งปาร์ตี้นั่นแหละครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็นรุ่นพี่ลีน่านะครับผม ulti มีชื่อว่า Mystic Whip Bat นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม เอช พี ทั้งปาร์ตี้นะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม ก็คือแบบว่าใช้ Google แปลล้วนๆนะครับผม โอเค แล้วก็ Limit Break นะครับผม Crossing Skill ของอาซึนะนะครับผมก็คือแบบว่า Link เอ ที เค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม Link เอ ที เค เลยนะ เอ ที เค Link นะครับผม ก็เป็นก็เป็นการ buff เอ ที เค นะครับ ต่อไปก็เป็นของโรเนียนะครับผมก็ buff เอ ที เค Link เหมือนกันนะครับ ส่วนของลีน่านะครับผมก็เป็น เอ็ม พี Link นะ นั่นก็คือ Mana Link นะครับ เดี๋ยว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  อันนี้มานาลิงก์กันยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดว่ะ ตายแล้ว เอาใหม่เลย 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 นี่ นี่นะครับ เอ็ม พี Link นะ นี่เลยครับ อ่า เอ็ม พี Link เกิดแล้วนะครับผม ก็จะขึ้นแบบ รูปกระทานะครับ อ่า นี่ เมื่อตีก็จะเพิ่ม เอ็ม พี สิบสอง นะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปสุ่มกันนะผม แล้วลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ นั่นก็คือ skill slot นะครับผม ก็กันสถานะชานะครับผม แล้วก็ Leader skill นะครับ ตัวละครธาตุดิน เอ ที เค เพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบ combo นะครับผม สูงสุดก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม ไปเลยครับ อือหือ อืม ห้าดาว เนาะๆเลย นะครับ อุ้ย หกดาวอ่ะ ก็คุ้มอยู่นะ อืม หกดาวมาแล้วครับผม ฟรีๆเลย อ่า ได้โยกิครับผม ก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ โอ้ ลาย ลายส่งเสียงรบกวนนะครับ อ่า สามดาว มาแล้วนะครับ ตัวอะไรเอ่ย อ่า สองดาวมาแล้วนะครับผม เอ คิว สองดาวครับ อือหือ สเตียสองดาว อือหือ คิวบาโอสองดาวนะครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ คิริโตะสามดาวนะครับผม มันต้องไปดีสักตัวดีวะ อาโก้สองดาว โอเคก็ได้ยูกิทัดมืดนะผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบ คลิปการสุ่มกาชานี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ